มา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 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะบอกทุกคนว่า ผมไปเที่ยวมา <laughs> เออคือผมไปเที่ยวมานะครับช่วงวันหยุดสามวันที่ผ่านมา ช่วงหน้าฝนนี่แหละที่ฝนมันตกกระหน่ำแล้วก็หน่ำอีกแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าผมเช็คสภาพอากาศแล้วนะว่าโอเคฝนมันก็มีโอกาสตกนิดเดียวไม่เยอะหรือตก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็คือเช็คก่อนไม่ถึงอาทิตย์ครับที่ผมไปมาก็คือไประยองระยองไปทำอะไรระยองไป กางเต็นท์ ถูกแล้วครับระยองไปกางเต็นท์ เออเฮ้ยบางคนถามเฮ้ยพี่ระยองมันมีที่กางเต็นท์ด้วยเหรอ มี มันชื่อว่าเขาจุกนะครับมันตรงเขาจุกเนี่ยมันจะมีเอ่อเหมือนเป็นที่แคมปิ้งแบบมันเหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็คือเป็นรอบๆก็จะเป็นแบบเต็นท์ของค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนี้วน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 ครับซึ่งผมเนี่ยได้ไปจองที่ที่ต้องบอกว่าวิวสวยที่สุดวิวสวยมากครับอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ไปครั้งแรกไป นานละเออทีนี้ก็โอเคก็ plan อย่างดีก็คือจองก็คือแบบแท็กต๊อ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 กไปหาที่พักอ๋อพี่ครับผมขอจองเอ่อกางเต็นท์เองต้องบอกว่าผมกางเต็นท์เองนะทุกคนไง professional เวลา หลังจากคลิปแรกที่ไม่มั่นใจแล้วเกือบลืมวิธีกางเต็นท์ไปแล้วตอนนี้มั่นใจมากว่าอ๋อรอบนั้นกางได้รอบนี้ก็ต้องกางได้แล้ววะ เออคือรอบนี้ผมเอาแบบพวกอุปกรณ์เครื่องครัวเลยไปนิดๆหน่อยๆพอทำเป็นพอดีว่าไปกับพี่ที่รู้จักที่อยู่ระยองอยู่แล้วก็เลยโอเคงั้นพี่จะเอาที่ทำกาแฟไปผมก็จะเอาพวกอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่ไปเอามาม่าไปแต่ผมจำได้ว่าที่นู่นอ่ะมันมีร้านขายเขาเรียกอะไรวะเออร้านทำอาหารขายก็คือซื้ออาหารได้ซื้อเบรคฟาสต์ได้ซื้อหมูกระทะได้มีหมูกระทะขายแล้วกันจำได้ก็คือมั่นใจว่าโอเคต่อให้เราเตรียมของไม่ครบก็ไม่ตายหรอกนะโอเคเตรียมของจบไปเทคเรียบร้อยอ๋อพี่ครับขอวันที่นี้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 ครับตั้งใจว่าวันหยุดจำไม่ผิดหรอกเสร็จแล้วผมก็ไปทำงานปกติก็คือทุกวัน daily ทำงานอยู่แล้วผ่านไปสองวันแล้วก็คิดขึ้นมาได้อ๋อ เรายังไม่ จองอีกวันเลยนี่หว่าพอดีผม plan ว่าจะนอนเต็นท์วันหนึ่งนะแล้วก็ไปนอนโรงแรมเที่ยวในระยองอีกวันหนึ่งนั่นแหละก็คือจริงๆแล้วอ่ะที่เขาจุกขับเข้ามาในเมืองก็ไกลอยู่นะประมาณห้าสิบโลบวกๆได้ผมก็เลยเทคตึ๊ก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 เออผมก็เลยเปิด Agoda ขึ้นมาแล้วก็กดจองจองอุ้ยมีลดราคาพอดีเลยตอนแรกแผนแรกก็คือนอนคนเดียวสบายๆแล้วเอาห้องถูกสุดพอเลื่อนไปเลื่อนมาเฮ้ยห้องใหญ่มันก็ราคา diff กันไม่เยอะนี่หว่าก็เอาห้องใหญ่ยิงปึ้งก็โอเคผมอยากได้จองวันที่ยี่สิบแปดนะกด submit เต้งเรียบร้อยราคากำลังดีครับไม่รวมข้าวเช้าเพราะว่าหากินเองแถวนั้นอาหารเยอะแยะครับอาทีนี้ผมก็กลับไปนั่งทำงานก็ติ๊มต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊ก คิดไปขึ้นมาเฮ้ย ทำไมเหมือนเราคิดคำว่ายี่สิบแปดสองครั้งวะ รู้สึกว่าเหมือนสองวันก่อนเพิ่งกดวันที่ยี่สิบแปดไป เอ๊ะก็เลยกลับไปดูว่าผมจองไอ้เต็นท์เนี่ยลานกางเต็นท์เนี่ยแล้วผมเออลืมบอกว่าผมจองที่จุดกางเต็นท์ฟาร์มสามหนุ่มนะครับฟาร์มสามหนุ่มเป็นเอ่อถ้าต้องเรียกว่าขับเข้าไปเนี่ยคือมันอยู่ในสุดเลยแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ในสุดมันจะตรงกับภูเขาพอดีคือตอนเช้าหมอกลงจะเห็นเป็นภูเขาแล้วก็เป็นแบบเป็นเมฆเป็นหมอกเลยอันนี้สวยมากต้องบอกว่าเนี่ยแบบ good good the best เลยเออ <laughs> ทีนี้ผมก็เลยกลับไปดูแชทเฮ้ยกูจองวันที่เท่าไหร่วะเฮ้ทุกคนผมจองยี่สิบแปดสองครั้งจริงๆด้วย แม่งเอ้ยเออโอเคก็อย่างแรกเลยก่อนจะทำนะพี่ครับขอโทษครับผมขอเปลี่ยนวันได้ไหมครับ <laughs> ขอโทษไปก่อนนะ <laughs> อ๋อใช่นอกจากจะ คีย์วันผิดแล้วนะทุกคนผมอะโอนเงินเกินด้วย <laughs> คืออะผมจองแค่สถานที่แล้วก็อุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆคือเขาให้ไปเช่าหน้างานใช่ไหมผมก็จองลานกางเต็นท์อะไรเงี้ยไปแต่ก็บอกว่าจะเอาอะไรบ้างก็เดี๋ยวเขาไปจ่ายข้างหน้าคิดมาประมาณแปดร้อยกับเก้าร้อยไหมเออแต่ผมก็นั่งกดบัญชีใช่ไหมแล้วเหมือนคิดเรื่องอื่นไปด้วย ก็เลยกดไปพันสองต้องแล้วก็โอนปุ๊บ สักพักเฮ้ยทำไมเลขมันกลมจังวะ แล้วโอนพันสองเลยเหรอกลับไปดูอ้าวโอนเกินมาเกือบสี่ร้อย <laughs> ปุ๊บก็คือต้องบอกว่าถ้าเราเช่าเซตอะเป็นเซตเต็นท์เซตเครื่องมืออะไรเงี้ยมันมีครบพร้อมเนี่ยก็จะเป็นราคาอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งก็จะมัน สองพัน บวกบวกไม่ไม่ใช่แบบบ้านพักนะก็คือเป็นเต็นท์นี่แหละมีทุกอย่างพร้อมให้แหละไม่เซตแต่นี่คือผมแค่เช่าพื้นที่แล้วก็บวกของนิดเดียวไงมันก็เลยไม่แพงรอบที่แล้วเพิ่งหายคดีแรกไปโอนเงินเกินให้เขาโอนกลับมา <laughs> รอบนี้ขอเปลี่ยนวันคือกังวลอยู่นะว่ามันจะได้ไหมวะเพราะว่ามันใกล้วันแล้วไงกลัวคนมันจะเยอะแต่ในใจอันนี้ก็ฝนไม่เยอะหรอกมั้งฝนมันช่วงนี้ก็ตกแบบเรื่อยๆตกแบบตกเป็นประจำตกนึกว่าเป็นงานแบบเดลี่อ่ะก็นึกว่าเออเดี๋ยววันไปถึงมีฝนคงลาออกแล้วมั้ง สุดท้ายผมก็เปลี่ยนวันได้ครับก็ไม่ได้เป็นไรก็ดีโอเคถึงวันผมก็โอเคคุยแม่ผมเอาของขึ้นหมดแล้วนะแม่เอ่อมีอะไรจะเอาไปฝากอะไรไหมเพราะว่าเอ่อพี่ที่จะไปด้วยกันก็คือรู้จักปฏิบัติก็โอเคไม่มีอะไรงั้นขับรถออกไปตุ๊ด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 ค่ะบึ้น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 คือแผนแรกผมบอกว่าจะออกสิบโมงก็คือไปถึงประมาณเที่ยงอ่ะเออไปถึงเที่ยงบวกบวกเที่ยงครึ่งก็อาจจะได้กินข้าวเลยหรือว่าแวะนู่นนี่นั่นในระยองการว่าผมทำนู่นทำนี่คือเข้าใจไหมวันหยุดอ่ะเนาะมันเป็นแบบเช้าวันเสาร์อ่ะซึ่งจะบอกว่าไม่ได้ตื่นสายนะก็คือทำนู่นทำนี่หาอะไรทำไปเรื่อยๆก็เที่ยงครับ <laughs> ผมออกจากบ้านตอนเที่ยงเออแล้วยังไม่ถึงระยองเลยแล้วทุกคนคิดว่ารถมันจะติดไหมออกเที่ยงคือตอนนั้นแบบว่าชิวๆไงรู้ไหมทำไมชิวเพราะว่าบ้านตรงข้ามผมเป็นบ้านคนจีนใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนเพิ่งได้ยินเสียง Fortuner กับเด็กแบบว่าตะโกนเขาว่ากูคือน้องอะไปเที่ยวเหมือนกันแล้วก็แบบอ๋อน้องมันเพิ่งออกไปก็เดี๋ยวออกตามน้องไว้ประมาณนี้แหละก็ไม่ต้องรีบสรุปติดชิบหายถามว่าติดชิบหายนี่ติดยังไงอ่าจำจุดพักรถได้ไหมครับออกจากกรุงเทพไปนะครับจุดพักรถนั่นน่ะมันติดขนาดว่ามันยาวออกมาจากจุดพักรถจนมันล้ำมาตรงถนนที่วิ่งปกติครับจนรถมันไปไม่ได้ครับ คือทุกคนวิธีวิ่งแบบทางด่วนก็จะรู้นะว่าเวลาเข้าจุดพักรถก็ต้องชิดซ้ายใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบประมาณสองเลนเออนี่คิดสภาพว่าจุดพักรถปกติหาที่จอดยากอยู่แล้วอันนี้คือที่จอดจะได้หวังเลยนะคือแบบยาวทะลุออกมาจนแบบมันกินเลนสองเลนสามจนเหลือเลนขวาที่มันจะพุ่งไปได้ โอ้ เรามาถึงจุดนี้แล้วสินะ <laughs> เฮ้ยเวเดอร์ พี่ที่อยู่ระยองก็โทรมาตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยปัดจะถึงยังเออถึงแล้วก็บอกพี่นะพี่จะได้ไปยืนรอได้พี่เดี๋ยวผมถึงแล้วผมไลน์บอกโทรบอกเลย อ่ะแต่วางสายไปก็ไม่กล้าบอกว่ายังไม่ใกล้ระยองคือเพิ่งจุดพักรถยังไม่ได้ไปไหนเออ อ่ะไม่เป็นไรก็ขับรถต่อไปก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนขับรถจริงๆขับกับคนอื่นที่มาด้วยแต่ช้าทุกคนจะบอกว่าเออผมขับรถช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าขับคนเดียวจะขับเร็วมากเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนตีนผีอะต้องเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นคนแบบขับรถเร็วคือแบบไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันเองอะตอนเด็กๆนะ <laughs> พอพอเริ่มจ่ายค่าน้ำมันเองเริ่มเสียดาย <laughs> ก็คือตอนนี้ก็อยู่คนเดียวขับรถเร็วฟูก็มั่นใจเอ้ยมันประมาณสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอ่ะไม่ไม่เกินหรอกมั้งเจอรถติดเข้าไปอ่ะก็ตีว่าเวลาน่าจะเท่าเดิมสองชั่วโมงครึ่งขับไปขับมาโอ้เออก็อืมก็น่าจะช้านิดหน่อยแหละ คือมันน่าจะช้านิดหน่อยแหละอืมเพราะว่าเออรถมันก็ไม่ได้โฟล์แบบค่อยๆไปขับไปประมาณหนึ่งชั่วโมง แอร์ดับ โอ้เช็ดคือมันไม่ได้ดับแบบไอ้นี่เลยนะแบบว่ามันดับแบบเป็นต้องเรียกว่าคอยแอร์มันรั่วเออก็คือมันจะมีเสียงฟู่ออกมาแต่ว่ารถไม่เย็นละอ่ะคือแล้วคิดสภาพตอนนั้นคือรถไม่มีแอร์แล้วแดดร้อนมากต้องบอกว่ากรุงเทพขับไปเนี่ยไม่เจอฝนเลยใช่ปะเป็นคนมีบุญปะล่ะแต่พอมีบุญปุ๊บน่ะแอร์ดับเรียบร้อยก็เลยแบบโหไม่เงยชิบหายชิบหายโอเคแต่ไม่เป็นไรผมเป็นคนสาย adventure อยู่แล้วร้อนนิดหน่อยทนได้ก็เลยเอาเปิดกระจกเปิดกระจกก็ลมตีอีกอ่ะรู้สึกนี่มันก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะควันมันเข้าอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เปิดเปิดปิดปิดแก้ปัญหาด้วยการเปิดปิดเปิดปิดเป็นช่วงๆก็คือทนร้อนไปคือเหงื่อแบบชุ่มชุ่มหลังเลยทุกคนคือชุ่มหลังเลยแต่ก็อ้าไม่เป็นไรกับเดี๋ยวจึงก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเออ แบบนั่งกินบรรยากาศจิบเบียร์สบายสบาย นี่คือภาพในหัวเออแล้วก็ขับไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็ทนร้อนขับอะพี่โทรตามไปเอ้ยอัดถึงยังอะมันเลยเวลามาเยอะละผมก็อ๋อพี่พอดีผมเอ่อ แมปมันเลยไม่เยอะไม่เยอะพี่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่พี่จะพูดอะไรครับผมบอกพี่ว่าอ๋อพอดีผมไปทำธุระในกรุงเทพแล้วมันเกินเวลาอะไรเงี้ย โอเค รู้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไงต่อ <laughs> อ่ะก็นั่นแหละก็คือเดี๋ยวผมถึงแล้วผมบอกนะอ่าไปพักผ่อนหรือทำอะไรรอไปก่อนนะผมก็ขับรอตุ๊ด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 ขับรถไปเข้าระยองปุ๊บอ่ะหักซ้ายเข้าระยอง ขับรถมาตั้งนานตื่นเช้ามาอากาศสดใสแดดส่องแบบโอ้นี่คือวันหยุดขับรถไปแดดก็ร้อนแอร์ก็พังเข้าเขตระยองปุ๊บเห็นป้ายเขียวๆเลยระยองเข้าฟูฝนตกตู แบบอ๋อเป็นคนมีบุญกับการเที่ยวมากๆแบบ อู้โอเคเหมือนแบบบนฟ้าเขาอยากรู้ไงว่าในรถมันร้อนนะวะน่าจะมาช่วยซะหน่อยส่งน้ำลงมาฟู ผมแบบโอ้โหคือมันไม่ได้แบบมาปล่อยๆนะให้อากาศเย็นอะไรเงี้ยมาแบบตุ้มเลยนะตุ้มตุ้มเลยก็อ่า โอเคได้ก็เออ แต่ก็เราก็จะถึงแล้วตอนนั้นก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอ่ะเกือบประมาณบ่ายสามเข้าแล้วก็ก่อนจะไปเขาจุกเข้าไปรับพี่ปึ๊บอ่ะก็บอกให้พี่มายืนรอได้เลยแต่สภาพพี่ผมคือฝนตกไง ยืนรอเซเว่นเปียกเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ ในใจรู้สึกผิดรู้สึกผิดอ่ะโอเคไม่เป็นไรผมก็ไปรับปุ๊บอ่ะโอ้พี่เป็นไงบ้างเออเขาก็ซื้อขนมขนมแบบว่าเอาเสบียงมาใส่รถอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ก็โอ้โหเปียกแต่พี่ผมแอร์ดับนะอาจจะลำบากนิดนึงแต่โอเคฝนตกก็เลยไม่ได้มีปัญหาตอนในวันแรกไม่มีเลยทีนี้เราบอกว่าเรายังไม่ซื้อเบียร์แล้วก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างขับไปพอดีว่าจากระยองนะไปเขาจุกเนี่ยมันก็ประมาณห้าสิบโลบวกๆคือต้องบอกว่าในกรุงเทพห้าสิบโลถือว่าเยอะมากแต่ว่าถ้าในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหรือแบบทางที่มันวิ่งแบบ flow flow ถนนใหญ่ๆเงี้ยคือห้าสิบโลมันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งมันชั่วโมงแบบสบายๆนะมันไม่เหนื่อยมันต่างเยอะ <laughs> ต่างกันเยอะจริงๆก็ขับไปก็วางแผนว่าโอเคงั้นก่อนขึ้นเขาเนี่ยก็มันจะมีเซเว่นอยู่ก็ประมาณสักสี่สิบห้าสิบนาทีก็ห้าโมงแล้วก็เป็นเวลากำลังดีแล้วขับไปฟูดก็คุยกันจอแจ๊จอแจ๊แปลว่าเอออยากไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยก็มีคำหนึ่งแบบจริงๆพี่อะว่าจะพาเราไปไออควาเรียมนะพอดีมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกแต่ว่าเห็นเราแบบชอบไปอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเห็นเราพูดถึงไงก็เลยอืมแต่อควาเรียมมันไปไม่ทันละมันปิดสี่โมง เขาก็อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็ค่อยมาก็ได้ไปอควาเรียมที่อื่นกันก็ได้ก็ ที่กรุงเทพก็มีสยามพารากอนก็คือสวยมากถึงบัตรจะแพงไปหน่อยแต่ก็ไม่มีตั๋วปีแต่ก็ยังอยากไปที่ระยองนะครับยังไม่เคยไปก็ขับรถไปตึ้ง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 ทีนี้ถึงบิ๊กซีพอดีว่าไม่ได้แวะเซเว่นก็เอ่อที่ฟาร์มโทรมาก็คือที่กางเต็นท์ครับที่กางเต็นท์ชื่อว่าฟาร์มสามหนุ่มพอดีครั้งแรกที่ผมไปไปตามช่องพิงกระพลอยเขาเข้าไปนอนแคมป์อะไรเงี้ยมันอุ้ยมันดูสวยดีแบบสบายๆก็เลยตามรอยครับคือที่ฟาร์มสามหนุ่มโทรมาเออใช่ที่จองไว้หรือเปล่าครับเออจะเข้ามากี่โมงครับผมตอนนี้เดี๋ยว station center มันจะปิดแล้วก็อ๋อครับพอดีว่ามันฝนตกนิดหน่อยครับพอดีครับมาจากกรุงเทพครับก็ ไม่เกินหกโมงครับไม่เกินไม่เกินแน่ๆแล้วผมมั่นใจว่าไม่เกินอยู่แล้วคือจริงๆแล้วน่าจะถึงประมาณห้าโมงครึ่งเดี๋ยวก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าตีเผื่อผิดพลาดครับก็ทรแรงนิดหน่อยโอเคเขาก็อ๋ออ๋อได้ครับเพราะฉะนั้นก็ขออย่าให้เกินหกโมงนะครับคือเหลือเวลาเยอะมากจริงๆผมแค่หยุดตีนเขาแล้วขึ้นเขาไปถึงเลยก็แวะบิ๊กซี ระหว่างบอกเขาว่ารีบสุดๆก็คือเดินซื้อเบียร์อยู่ <laughs> ก็อ่ะไม่เป็นไรเวลาเราเหลือเยอะก็เดินซื้อเบียร์นู่นนี่นั่นสำหรับคืนนี้แบบนั่งกินสบายๆซื้อเสร็จก็ขับขึ้นไปตุ๊ ดให้ถึงคือลุ้นเลยผมบอกว่าลุ้นเลยว่าแม่งเฮ้ยดินจะเปียกแบบเปียกแฉะหรือเปล่าคือพนักงานเขาบอกว่าโอเคมันกางได้อะไรเงี้ยก็ เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ลุ้นๆอยู่ไปถึงก็โอ้โห คือฝนแบบกระหน่ำ summer sale แบบคือมันไม่ได้ถล่มทลายอะแต่แบบฝนแบบ always อะ always แบบ rainy อะก็อ่าโอเค กูป่วยแน่ๆ <laughs> เฮ้ยแต่ถึงนี้ทั้งนั้นทุกคนคนที่นั่นเยอะมากหมายถึงว่าด้วยความที่มันเป็นวันหยุดแล้วก็เขาคงจองกันมาหมดแล้วครับคือเต็มทั้งเต็นท์เต็มทั้งห้องพักเลยเต็มหมดเลยเออไม่มีแบบใครแบบสละเรือไม่มีใครไม่มาทุกที่เต็มหมดแม้กระทั่งจุดที่ผมแบบจะไปกางเต็นท์เองแต่ว่าโอเคผมต้องบอกว่ามีดวงในการเที่ยวอะไรอย่างงี้ดวงดีก็มีจะดวงไม่ดีอย่างเดียวได้ไงอ่ะก็คือคุยกับพนักงานเขาบอกว่าเอ้ยไม่อยากจะกางไอ้พื้นนะครับคือผมก็ต้องไปเช่ากาวแล้วก็มาปูกาวก็ปูมุ้งข้างบนอะไรเงี้ยกันฝนสาดอะไรมันต้องบอกว่ามันก็ลำบากนิดนึงโดยโดยพื้นมันเปียกอะไรเงี้ยนะ ก็เออไม่มีปัญหาครับคือมันก็ต้องทำแต่คุยไปคุยมาเขาก็โอเคเขาก็ช่วยเราเขาบอกว่าเอางี้ไหมเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมกลัวว่าพวกพี่จะเปียกเกินไปแล้วป่วยอะไรเงี้ยอาจจะไม่สนุกก็เดี๋ยวมันมีเต็นท์เช่าเออมันเป็นเต็นท์ที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเต็นท์ที่ผมเคยนอนเมื่อแบบเคยรอบที่แล้วเออมันคือเต็นท์นั้นคือ set size อ่ะมันจะใหญ่กว่าเต็นท์ของผมเพราะว่าเต็นท์ผมมันนอนได้ประมาณสี่คนแบบแน่นๆเอียดๆของเขามันก็จะใหญ่กว่าแต่อุปกรณ์ก็คือไม่มีในเซ็ตนะก็คือเขาบอกว่าอ่ะงั้นเอาเต็นท์ผมไปเลยเหมือนเราไปเช่าเต็นท์เขาแต่ก็เป็นราคาปกติเหมือนเป็นเช่าพื้นที่อย่างเดียวอ่ะผมก็อุ้ยโอ้ได้ครับเออก็ไม่รังเกียจหรอกดีด้วยซ้ำแต่อันนี้คิดในใจ <laughs> ก็ไปติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะผมอยากได้ไฟนู่นไฟนี่อยากได้พัดลมอยากได้อะไรเงี้ยติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะแล้วจ่ายคือไอ้เช่าจิปาถะอะไรก็ไม่ไม่ไม่แพงครับหลักสิบหลักสิบไม่เกินหลักร้อยบวกบวกกันก็ประมาณไม่กี่ร้อยครับสบายสบายแต่ถามว่าไม่เช่าได้ไหมไม่เช่าได้แต่ลำบากเออเทียบกับจ่ายนิดๆหน่อยๆเออแล้วก็ได้ความสบายใจก็เริ่มขนของก็ขนของปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเต็นท์จัดเต็นท์เรียบร้อยก็ทำนู่นทำนี่ เสร็จแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนครับช่วงอีเวนต์ของการกางเต็นท์คือ บรรยากาศที่สบายคือช่วงนั้นต้องบอกว่าฝนมันเริ่มเบาพอดีก็เลยจัดไปฮะหมูกระทะหนึ่งที่ของที่เตรียมมาไม่ต้องใช้ครับ <laughs> ในหัวไม่มีเลยนะแบบจะหยิบตรงเตามานั่งปิ้งย่างก็คือก็ไปกางเต็นท์ก็ต้องกินหมูกระทะสิไม่งั้นก็แบบต้องซื้อเซตมาทำเองอะไรเงี้ยเออ ก็ซื้อหมูกระทะมานั่งกินแล้วก็แบบจะได้นั่งกินแล้วก็มีไฟสลัวๆบรรยากาศดีๆนะครับแล้วมันจะได้เกิดออกมาเป็นภาพนี้ นี่เออดีเปะล่าคือภาพนี้คือแบบโอ้บรรยากาศดีมากคือกล้องมาอาจจะไม่ได้ชัดอะไรเงี้ยเพราะว่าถ่ายแบบเร็วๆก็คือถ้ากลางวันก็คือวิวจะสวยจะดีเลยถ้ากลางคืนก็คือแบบก็จะแบบมีความ โรแมนติก relax อะไรเงี้ยหน่อยแล้วก็กินหมูกระทะไปบอกโอ้ ทั้งวันเนี่ยเพื่อ moment นี้ moment เดียวเพื่อแค่นี้เลยสามชั่วโมงสองชั่วโมงที่นั่งแบบสบายๆแล้วก็นั่งคุยกับพี่เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องโอลิมปิกเรื่องเออหมีเนยก็อู้รู้ปะก็คือกินจนอิ่มแล้วก็มีน้องหมามาช่วยกินด้วย <laughs> ต้องบอกว่าที่ฟาร์มสามหนุ่มเนี่ยคือหมา น่ารักนะครับคือต้องเรียกว่าน้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยน้องรู้งานด้วยน้องจะเดินผ่านเรามาบ้างแล้วก็น้องก็จะนั่ง ยกมือแล้วก็บอกว่า เขาอยากกินหน่อยแล้วน้องก็จะจ้องด้วยตาสงสารมากเลยแล้วก็รู้ว่าโอเคเดี๋ยวเราก็ให้ <laughs> อ่าแล้วน้องอิ่มแล้วน้องก็จะไปโอเคต้องบอกว่าบรรยากาศนี้ success ละก็บอกว่าคลิปนี้ทำเพื่อ โชว์นี่แหละว่าวิวแบบดีมากอากาศดีต่อให้ฝนจะตกก็ตามอ๋อโอเคคือวันนั้นจบด้วยความปิติยินดีประชาชื่นจะไปนอนละก็คือเดี๋ยวเก็บเตาเก็บเตาก็กลายเป็นว่าเต็นท์ข้างๆครับเต็นท์ข้างแบบหูเป็นแก๊งใหญ่เลยแก๊งด้านขวาเต็นท์ด้านขวาผมเนี่ยผมเนี่ยเต็นท์ด้านขวาผมเนี่ยจะเป็นเต็นท์แก๊งใหญ่คือเขามีเซตครัวเป็นโซนครัวคือเป็นกลางมุ้งแล้วก็เป็นครัวปิ้งย่างอะไรไปกับอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นที่นั่งกินเปิดเพลงกันไปเซตนี้ก็คือ full หรูมากแล้วเขาก็เดินเอาเออไส้กรอกอีสานเป็นเม็ดๆอ่ะเอามาให้ว่าโอ้ นี่นี่นี่เราเอามาแบ่งเต็นท์ข้างๆเขาก็โอ้โหพี่ขอบคุณมากเลยครับเออแต่ผมกินหมูกระทะอิ่มแล้วครับ <laughs> คือใจจริงอ่ะอยากแบบกินอร่อยแบบให้เขาเห็นเลยแต่คืออิ่มแล้วเว้ยแบบหันไปหาพี่พี่ก็โอ้ไม่ไปไหวแล้วอิ่มแล้วก็เอาเอาไงดีว่าให้มันไม่น่าเกลียด เอางี้ไหมก็เราทำท่าจะเข้าเต็นท์อยู่แล้วก็เอไส้กรอกอีสานเนี่ยเข้าเต็นท์ไปเออเอาเข้าเต็นท์ก็แบบว่าเหมือนไปกินในเต็นท์ไงแต่ก็จริงๆก็วางเฉยๆก็วางเอาไว้ก่อนแต่คือมันร้อนเนอะคือต้องบอกทุกคนคือมันร้อนแบบน่ากินมากแบบแต่มันอิ่มโหเสียดายต้องเสียดายอิ่มแต่อิ่มแล้วอ่ะไม่เป็นไรผ่านไปพอผมเริ่มเงียบเนาะปิดเพลงปิดอะไรคือเตรียมตัวจัดของก็เพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยพี่ที่เขามาแก๊งใหญ่ด้านขวาก็จะเปิดเพลงแบบว่าแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยแล้วก็คุยเรื่องปัญหาชีวิตหุ่นการปั้นอะไรเขาเรียกอะไรนะเออการปั้นหุ่นหรือขนมปังเลขสิบเอ็ดอะไรเงี้ยเออก็ไปยุ่งเรื่องของเขาเออแต่ฝั่งซ้ายเป็นพี่ที่เขามากับแฟนเปิดแบบว่าเหมือนร้านเหล้า อี ดี เอ็ม อ่ะแล้วก็แบบเพลงตึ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 งแล้วผมอยู่ตรงกลางแล้วผมผมเปิดอะไรเลยปะมีเนยน่ารักไหมไม่รู้ โอ้ ไม่รู้จะอารมณ์ไหนอ่ะโอเควิวดีไฟสวยแต่แบบเพลงคือแบบโอ้โหตีกันนัวแบบนัวมากคือต้องบอกว่าผมไม่ได้ฟังเพลงหมีเนยนะผมเปิดข่าวแล้วก็อุ๊ยอะไรวะแบบไม่เคยเห็นก็เปิดเปิดค่อยๆหาข้อมูลดูประมาณนี้แหละแค่จะเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้แม่งโคตรดีเลยครับแล้วก็ผมนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาคือตื่นเช้ามาสวยเลยนะคือเป็นคือเห็นเป็นเงาภูเขาอ่ะเป็นเงาแบบไม่ได้เงาแบบเบาๆนะคือเงาแบบเป็นโครงแบบเกือบเห็นชัดอ่ะเออแต่มันจะสวยกว่าพอเป็นเงาไงแต่แล้วก็เป็นแบบเส้นหมอกอะไรเงี้ยคือสวยแบบสวยเลยตอนเช้าคือนั่งโง่ได้ยันสิบเอ็ดโมงแล้วก็มีเด็กจากไอ้เต็นท์ข้างๆด้านขวาที่คนเยอะๆโดดน้ำตุ้มตุ้มตุ้มคืออู้แรงเยอะจังวะเด็กพวกนี้เมื่อก่อนเราน่าจะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> feel แบบคนอายุเยอะแล้วไปนั่งดูลูกดูหลานอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอายุยี่สิบกว่าเอง โอเคถ้าใครอยากลองไปตามดูอะไรเงี้ยก็จัดได้นะครับผมเอ้ย ผมลืมเปิดไฟอ่ะไม่เป็นไรจบคลิปละแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ